ต่อไปนะคะข้อที่ 2 ค่ะกำหนดปฏิกิริยาต่อไปนี้ก็มี แคลเซียมทำปฏิกิริยาต่างๆมา 4 ปฏิกิริยานะคะ เสร็จแล้วก็ถามว่าค่า IE 1 ของแคลเซียมเป็นกี่กิโลจูลต่อโมล มี choice ให้เลือกข้อ 1 2 3 แล้วก็ 4 นะคะสำหรับอันแรกแคลเซียมเราจะเห็นนะคะว่ามันเปลี่ยนจาก solid ไปเป็นแก๊ส เราเรียกว่าพลังงานการระเหิด 184 กิโลจูลต่อโมลนะคะ และคราวนี้พอ ปฏิกิริยาที่ 2 แคลเซียมบวก 1 กลายไปเป็นแคลเซียม2บวก ในสถานะแก๊สเหมือนเดิมเนาะ มีอิเล็กตรอนหลุดมาตัวหนึ่งมันก็ดูดพลังงานเข้าไปเพื่อที่จะดึงอิเล็กตรอนออก ซึ่งพลังงานอันนี้เนี่ยเราเรียกว่า IE 2ใช่ปะเพราะเป็นการดึงอิเล็กตรอนตัวที่ 2 คืออันนี้มันเสียอิเล็กตรอนตัวแรกไปแล้ว คราวนี้มันเสียออกไปอีกหนึ่งตัวก็คือเป็นการเสียตัวที่2เลยกลายเป็น IE 2อันที่ 3 เป็น จากแคลเซียมแก๊สไปเป็นแคลเซียม2บวก aqueous แล้วก็บวก2อิเล็กตรอนที่หลุดออกมา อ่ะ แสดงว่าอันนี้เนี่ยตอนแรกมันต้องมี IE 1ก่อนปะ ก็คือมันจะต้องเปลี่ยนจากตัวแคลเซียมแก๊สเนี่ยนะไปเป็นแคลเซียมบวกสถานะแก๊ส แล้วก็เป็นแคลเซียม2บวกสถานะแก๊ส แล้วค่อยกลายมาเป็นแคลเซียม2บวก aqueous ถูกปะ แสดงว่ามันจะต้องมี IE 1ก่อน ต้องใช้ IE 1ในการให้อันนี้หลุดออกมากลายเป็นตัวนี้ เสร็จแล้วแคลเซียมบวกก็กลายเป็นแคลเซียม2บวกก็ต้องมี IE 2ถูกปะ คืออิเล็กตรอนหลุดอีกตัวหนึ่ง แล้วจากแคลเซียม2บวกที่เป็นแก๊สเนี่ยกลายเป็น2บวกแต่เป็น aqueous มันมีการล้อมรอบด้วยน้ำเราเรียกว่าพลังงานไฮเดรชันเนาะ เพราะฉะนั้นที่มันคาย 415 เนี่ยมันเกิดจาก IE 1บวก IE 2บวกกับไฮเดรชัน เสร็จปุ๊บเราจะเห็นว่าแคลเซียมแก๊สกลายไปเป็นแคลเซียม aqueous เราเรียกว่าพลังงาน ไฮเดรชันซึ่งไฮเดรชันเป็นแบบ คายพลังงาน ดังนั้นเราจะได้แล้วนะคะว่า ข้างบนเนาะ IE 1บวก IE 2บวก hydration เท่ากับคายก็คือคายใช้ลบใช่ป่ะ ถ้าดูดใช้เครื่องหมายบวก เพราะฉะนั้นอันนี้คือมาจากประโยคนี้นะคะจะว่า IE 1บวก IE 2บวก hydration ได้คายพลังงาน IE 1คือสิ่งที่เราจะหา IE 2คือดูดพลังงานข้างบนใช่ปะ1,145 hydration คือ 2,150 เป็นลบ เท่ากับลบ 415 เพราะฉะนั้นพอแก้สมการนะคะ จะได้ว่า IE 1เนี่ยมีค่าเท่ากับ 590 ซึ่งเป็นคำตอบข้อ 2 โอเค เพราะฉะนั้นสิ่งที่น้องควรจะรู้เกี่ยวกับข้อนี้นะคะ ก็คือตอนแรกเนี่ยเราต้องระบุให้ได้ก่อนว่าสิ่งที่เราเห็นเนี่ยมันเกิดมาจากอะไรบ้าง อันแรกเราก็ต้องรู้ว่าเป็นการระเหิดเนาะ อันที่2คือเป็น IE 2เพราะว่ามันอันนี้เนี่ยเสียอิเล็กตรอนตัวแรกไปแล้วเลยกลายเป็นแคลเซียมบวก แล้วเสียอิเล็กตรอนอีกตัวหนึ่งเป็นแคลเซียม2บวกก็ต้องเป็น IE 2เสร็จปุ๊บอันนี้นี่จากแคลเซียมที่เป็นอะตอมเลยยังไม่เป็นไอออนเลยสถานะแก๊สกลายไปเป็นแคลเซียม2บวกไอออนในสถานะ aqueous หรือว่าละลายน้ำเพราะฉะนั้นมันต้องกลายไปเป็นแคลเซียมบวกก่อน ก็คือต้องเสียอิเล็กตรอน1ตัวก่อน IE 1แล้วก็ค่อยเสียอีกตัวหนึ่งเป็น IE 2แล้วจากอันนั้นเนี่ยสถานะแก๊สกลายไปเป็น aqueous ก็คือต้องมีพลังงานไฮเดรชัน จากนั้นอันสุดท้ายเราก็รู้ว่ามันเป็นไฮเดรชันแล้ว คราวนี้เราก็ใช้สมการอันนี้เป็นตัวยืน เพราะมันมี IE 1ที่เราอยากหา เอา IE 2จากข้างบนมาใช้ ไฮเดรชันจากข้างล่างมาใช้ โดยต้องดูเครื่องหมายด้วยนะคะว่าเป็นบวกหรือเป็นลบ โดยดูจากดูดเครื่องหมายเป็นบวก ลบ เอ้ยคายเครื่องหมายเป็นลบ โอเคป้าเท่านี้เราก็จะคิดเลขออกมาได้แล้วว่าเป็นข้อ 2 คือคำตอบนะคะ